ช็อกใจแฟนวอลเลย์บอลโค้ชอ๊อดประกาศลาออกฟ้าผ่าเผยนิสัยโค้ชยะ จากกรณีดราม่าหนัก voleibol หญิงทีมชาติไทยแพ้ 4 นัดรวดในศึกเนชั่นลีก 2024 ทำให้แฟนวอลเลย์ไม่พอใจเรียกร้องให้โค้ชยะลาออกแต่ล่าสุดก็ทำเอาช็อกใจแฟนบอลล่าสุดโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรออกมาโพสต์ในสถานการณ์ของผลงาน voleibol หญิงทีมชาติไทยตกต่ำและประกาศลาออกจากประธานเทคนิคของสมาคมโดยมีใจความว่าผมนี่แหละครับจะรับผิดชอบในฐานะประธานเทคนิครับผิดชอบดูแลทีมชาติทุกทีมทั้งในร่มและชายหาด ผมเป็นคนทำแผนยุทธศาสตร์พัฒนา แผนพัฒนาทีมชาติทุกทีมเป็นคนเสนอผู้ฝึกสอนและสตาฟโค้ชทีมชาติทุกทีมขรัดบอหากผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามที่เป้าหมายและไม่ได้สร้างความสุขแฟนๆกีฬาจากผลการแข่งขันนั้น คนที่สมควรถูกตำหนิที่สุดในประเทศก็คือผมเองครับ พี่ยะเป็นคนดีมากและตั้งใจทำงานมากและเป็นผู้อยู่เคียงข้างผมมาตลอด 20 ปีที่เราอดทนช่วยกันพัฒนาทีมจนเป็นผู้นำในอาเซียนและเอเชียจนเข้าสู่ระดับโลก พี่ยะช่วยผมสร้างนักกีฬาไปสู่ระดับโลกให้ทุกคนมีความมั่นคงมั่งคั่งและช่วยสร้างกีฬาวอลเลย์บอลให้ยั่งยืนเข้าสู่ใจคนไทยทั้งประเทศ พี่ยะยังได้ตั้งใจทำงานทุ่มเทอย่างเต็มที่ด้วยใจมุ่งมั่นทุกเกมที่แข่งขันเพื่อพยายามเอาชนะคู่แข่งขันเพื่อสร้างความสุขให้คนไทย ผมได้กราบเรียนท่านนายกสมาคมเมื่อวานนี้แล้วครับจะขอรับผิดชอบทั้งหมดด้วยการขอลาออกจากหน้าที่ประธานผู้ฝึกสอนเพื่อแสดงความรับผิดชอบสูงสุดในฐานะประธานเทคนิคพร้อมขอให้ทีมงานได้ทำงานกันเต็มที่เพื่อแก้ไขข้อบกพร่องให้ความช่วยเหลือนักกีฬาในการแข่งขันอีก3สนามต่อไปช่วยกันสร้างความสุขให้กับแฟนๆทุกคน ผมขอโอกาสให้ทีมโค้ชและนักกีฬาได้แข่งขันกีฬาที่พวกเขารักเสมือนชีวิตให้เขาได้เดินไปสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆลูกหลานของเราในอนาคตช่วยกันสร้างชาติไทยให้แข็งแกร่งและสร้างความสุขให้คนไทยต่อไปหากนักกีฬาทุกคนที่ยังเล่นไม่เก่งเล่นได้ไม่ดีพอกับความต้องการก็เป็นเพราะผมมีส่วนอย่างมากที่ฝึกซ้อมพวกเขาตั้งแต่ยังเด็กๆแต่ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าพวกเขาทุกคนจะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตและสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังเหมือนกับรุ่นพี่ๆเจ็ดเซียนที่เคยทำมาในอดีตสุดท้ายนี้ผมขอกราบขอบพระคุณแฟนๆกีฬาทุกท่านที่กรุณาเชียร์พร้อมมอบความรักและเมตตาปรารถนาดีต่อทีม voleibol ของเราด้วยดีเสมอมาผมมีความสุขและอบอุ่นมากที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างและพัฒนากีฬาที่เรารักต่อมาหลังโค้ชอ๊อดประกาศลาออกทำให้แฟน voleibol เสียงแตกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายอีกฝ่ายมองว่าคนที่สมควรลาออกไม่ใช่โค้ชอ๊อดแต่เป็นโค้ชยะกับสมพรมากกว่าและบางส่วนก็ให้กำลังใจนักกีฬาพร้อมที่จะเชียร์ต่อไป